สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ การละครของน้ำตาจระเข้ สงสารหมอชลน่านจัง ถูกไอ้ทักษิณหลอกใช้ พอหมดประโยชน์แล้วก็ถูกเฉดหัวทิ้งเหมือนหมานี่มันหน้าหนาหน้าด้านหน้ามึนมันตอแหลมันขี้โกหก ใครไปหลงเชื่อและสงสารมันก็โง่เป็นควายแล้ว โพธนาสาธุปลดมันออกก็ดีแล้วหมอยาบ้าหมอส่งเสริมยาเสพติด นี่คือเสียงสะท้อนออกมาจากปากของชาวบ้านทั้งในวงสภากาแฟวงกลุ่มแรงงานกรรมกรเกษตรกรที่นั่งดื่มเหล้าขาวสมาคมป้าป้าลุงลุงกลุ่มหนุ่มสาวที่ทำงานในโรงงาน กรรมคือตัวชี้วัดกรรมคือตัวกำหนด กรรมคือพฤติกรรมของตนเองที่สร้างมันขึ้นมา กรรมคือความไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตนเอง กรรมคือความไม่ซื่อสัตย์ต่อประชาชนกรรมคือความโกหกปลิ้นปล้อนต่อสาธารณชน กรรมคือการก้มหัวทำงานรับใช้นายที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและขี้โกหกมากกว่าตนเองหลายเท่า นี่อาจจะเป็นแนวคิดของประชาชนแต่ในการเมืองที่เต็มไปด้วยวงจรอุบาทแล้วถ้าคนที่มองเกมการเมืองแบบเป็นกลางแล้วจะรู้ทันทีว่า มันเป็นแค่ฉากละครหนึ่งของเกมการเมืองเท่านั้น ทำงานรับใช้นายมากมายขนาดนี้ย่อมมีผลตอบแทนต่อกันอย่างคุ้มค่าอยู่แล้ว และคอยเอาไว้ใช้งานได้ใหม่อีกในตอนหลัง รายต่อไปก็คงจะเป็นนายเศรษฐาที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อดีลทุกอย่างลงตัวหรือสามารถดูดเอาเด็กเก่าเข้ามาร่วมแก๊งพี่ใหญ่ได้หมดเหมือนเดิม และถึงเวลานั้นชื่อของอุ๊งอิ๊งจะขึ้นมานั่งทำหน้าที่ตรงนี้แทนนายเศรษฐา นายเศรษฐาทวีสินในปัจจุบันนี้ ชาวบ้านธรรมดาก็มองออกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีแค่ชั่วคราวตามใบสั่งของนายใหญ่ ไม่ได้มีองค์ประกอบหรือพฤติกรรมความสามารถอะไรที่จะมานั่งในตำแหน่งผู้บริหารประเทศชาติได้ ความรู้ความสามารถก็พื้นๆดัดๆทั่วไปเป็นได้แค่ผู้บริหารหมู่บ้านจัดสรรเท่านั้น เป็นนายกรัฐมนตรีที่คอยเดินเอามือกุมหำแบบนอบน้อมเมื่อเดินอยู่ข้างลูกสาวนายทักษิณ และรายต่อไปก็คือนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เมื่อดีลลงตัวกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมเก่า เศรษฐาชลน่านสุทินเป็นได้แค่หมากเบี้ยของนายเท่านั้น รอแค่เวลาใช้งานเสร็จก็กลับคืนไปอยู่ในจุดโคลนตมเดิม วาสนาเป็นได้แค่หมากเบี้ยจะไปเป็นเรือหรือม้ายืนอยู่ข้างขุนไม่ได้ แผนต่อไปคือดูดเอาอดีตเด็กเก่ากลับคืนมาจากพรรคการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมให้หมด เข้าสู่พรรคเพื่อไทย ทิ้งให้พวกลุงโดดเดี่ยวเดียวดาย ถ้าหากยังหวังคิดให้พวกพ้องตนเองขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่ได้อีกครั้งและมีดีลที่มีอำนาจเหนือทักษิณและตระกูลชินวัตร ซึ่งสันดานแท้ของทักษิณจะไม่มีวันยอมก้มหัวให้ใครอยู่แล้ว และการดูดเอาเด็กเก่ากลับคืนรังเก่านี่เองของแนวคิดทักษิณ จะเป็นอาวุธเด็ดในการกวาดเอาจำนวนสสกลับคืนมาได้มากมายอีกครั้งในการต่อสู้กับพรรคก้าวไกลในอนาคต และทำให้พรรคกลุ่มอนุรักษ์นิยมเก่าล่มสลายลงไปในทางการเมืองด้วย นี่คือหมากเกมสองชั้นที่แม้แต่คนที่เดินเกมดิวนำทักษิณกลับบ้านก็คาดไม่ถึง หลายปีที่หลบหนีออกนอกประเทศทำให้วันนี้ทักษิณแข็งแกร่งขึ้นมากและรอบคอบมากขึ้นในการใช้คน ทั้งในอำนาจทางอัยการศาลปปช.องค์กรอิสระสตช.และกลุ่มทหารลูกน้องเก่า รวมไปถึงกลุ่มอดีตพรรคการเมืองที่เคยรับใช้ตนเองมาก่อน และหากไม่แข็งแกร่งจริงวันนี้ทักษิณคงไม่กล้าเปิดเผยตนเองในหน้าที่ผู้บัญชาการใหญ่ทางการเมืองอีกครั้งแน่นอน เมื่อย้อนกลับไปดูคู่แข่งอย่างพรรคก้าวไกล เมื่อทักษิณกลับมา จึงไม่อยู่ในสายตาอีกต่อไป ตราบใดที่พรรคคู่แข่งยังคงยืนกรานที่จะแก้ไขมาตรา 112 อยู่ และมีท่อน้ำเลี้ยงมาจากกลุ่มทุนเดียวกัน ที่สนับสนุนการล้มล้างสถาบันและต้องการให้กลุ่มทุนนิยมเข้ามามีอำนาจเบ็ดเสร็จในทางการเมืองและการบริหารประเทศ จึงไม่ใช่เรื่องยากที่ทักษิณจะผนึกเอาอำนาจทางการเมืองทั้งหมดกลับคืนมาอยู่ในตระกูลชินวัตรอีกครั้ง เป็นเพราะความหวาดระแวงของกลุ่มที่หวาดกลัวพรรคก้าวไกลที่จะเข้ามาล้มล้างสถาบัน และคอยทำลายกลุ่มการเมืองอนุรักษ์นิยมเก่า การดีลเอาทักษิณกลับบ้านมาคานอำนาจของพรรคก้าวไกลจึงเป็นความผิดที่มหันต์ เมื่อพรรคก้าวไกลยังคงยืนกรานในอุดมการณ์แก้ไขม.112 จากทุนต่อน้ำเลี้ยงใหญ่ ท่อเดียวกันกับพรรคการเมืองทุนนิยมการเมืองก็เดินหน้าไม่ได้อีกต่อไปและสุดท้ายทักษิณจะเป็นคนคอยควบคุมหมากกระดานทั้งหมดและกลุ่มคนที่ไปดีลทักษิณกลับบ้านก็จะตกอยู่ภายใต้การปกครองของทักษิณทั้งหมดด้วยเงื่อนไขต้องปกป้องสถาบันจากพรรคก้าวไกล สุดท้ายทักษิณก็กลับมากินรวบทั้งหมดแทน ตราบใดที่กลุ่มทุนนิยมวางแผนให้อีกกลุ่มใช้ประชาธิปไตยล้มล้างสถาบันเป็นกันชนหน้า และให้กลุ่มทุนทักษิณคอยทำหน้าที่ปกป้องสถาบัน แต่ต้องแลกกับอำนาจทางการเมืองทั้งหมดเป็นกันชนหลัง และแน่นอนว่าคนที่ดีลทักษิณกลับบ้านย่อมไม่มีทางเลือกจำใจต้องสนับสนุนทักษิณให้กลับมามีอำนาจอย่างจำใจจนได้ ไม่ต้องแปลกใจกันว่าทำไมทักษิณที่เป็นนักโทษคดีอาญาถึงกล้าประกาศว่า ภายในต้นปีนี้ยิ่งลักษณ์น้องสาวของเขาจะได้กลับบ้านอย่างแน่นอน อีกไม่นาน ทักษิณจะคุมอำนาจเบ็ดเสร็จทั้งตำรวจกองทัพและทุกสถาบัน ตราบใดที่กระแสพรรคก้าวไกลยังคงดีวันดีคืนอยู่ และคนเบื้องหลังยังหวาดกลัวว่าพรรคการเมืองจากกลุ่มคณะราษฎรจะกลับมาล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ เกมนี้ กลุ่มทุนเจ้าสัวชนะขาด เตรียมรุกฆาตเมื่อไหร่ก็ได้ คิดทำลายพรรคก้าวไกลทักษิณก็กลับมามีอำนาจเบ็ดเสร็จ คิดทำลายทักษิณอำนาจก็จะตกไปอยู่กับกลุ่มคณะราษฎรที่คอยจ้องล้มสถาบัน เพราะปัจจุบันในระบอบประชาธิปไตยประชาชนมีทางเลือกอยู่แค่2ช้อยให้เลือกเท่านั้น คิดจะรื้อฟื้นกลุ่มกปปส.พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือกลุ่มต่อต้านทางการเมืองขึ้นมาป่วนประเทศ เพื่อดึงอำนาจกลับคืนศูนย์กลางกลุ่มเหล่านี้ก็เป็นที่รังเกียจของประชาชน ที่สร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจของประเทศ ไม่มีใครอยากออกมาตายแทนคนอื่นอีกต่อไปแล้ว และคนรุ่นใหม่ก็ไม่รู้จักกลุ่มการเมืองพวกนี้ตราบใดที่พรรคก้าวไกลไม่ขยับ กลุ่มคนรุ่นใหม่ก็ย่อมนิ่งเฉยส่งออกมารบกี่รอบก็ไม่มีพลังมวลชนมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงการเมืองได้ คิดจะปฏิวัติรัฐประหารก็สายเกินไปเพราะไม่สามารถตอบคำถามจากนานาชาติและประชาชนในประเทศได้ แถมเป็นจังหวะเดียวกันกับพฤติกรรมของมินอองไลน์ผู้นำเผด็จการเมียนมาที่ทำให้ประเทศตนเองเต็มไปด้วยสงครามแยกแผ่นดินการปกครองตนเองจากอำนาจเผด็จการ มีทางเดินเดียวคือสภาวะมะม่วงกำลังห่ามก่อนสุก ประชาชนไม่เชื่อถือพฤติกรรมของนักการเมืองและพฤติกรรมเลวร้ายต่อนักโทษที่ไม่เกรงกลัวกฎหมายอัยการและศาลยุติธรรมกำลังเสาหักสตช.กำลังเละเป็นโจ๊กจากกลุ่มทุนที่เข้ามาแทรกแซงข้าราชการมีพฤติกรรมโกงกินแผ่นดินนายทุนใหญ่กำลังมีอำนาจเหนือกฎหมาย ประชาชนทุกข์ยากลำบากจากการเอาเปรียบจากกลุ่มทุนผูกขาดมานาน ทั้งผูกขาดพลังงานและรัฐวิสาหกิจกลุ่มแรงงานเถื่อนล้นประเทศ และการเฝ้าจับจ้องผลประโยชน์มหาศาลของกลุ่มทุนต่อกรณีพื้นที่ทับซ้อนเรื่องพลังงานกับเขมร ถึงเวลาเหมาะสมที่สุดที่จะมีชื่อของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จะถูกนำมาใช้ประโยชน์ในตำแหน่งผู้บริหารประเทศ ที่เป็นนักการเมืองที่นักการเมืองกลุ่มทุนมาเฟียผูกขาดปัญหายาเสพติดและธุรกิจสีเทาและข้าราชการเลวๆหวาดกลัวที่สุดในความตรงฉินของท่าน เปาบุ้นจิ้นก็ถูกจักรพรรดิเหรินจงยุคราชวงศ์ซ่งเรียกมาทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ในยุคที่การคอร์รัปชันของพ่อค้าและข้าราชการโกงกินอยู่เต็มบ้านเมือง และก็ได้ผลที่เปาบุ้นจิ้น สามารถปราบพวกฉ้อโกงในแผ่นดินได้หมดลงอย่างราบคาบ ทำให้แผ่นดินราชวงศ์ซ่งในยุคนั้นกลับมามีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากประชาชนได้กินอิ่มนอนสุขกันทั่วหน้าไปนานหลายร้อยปี เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ